เนี่ยแล้วก็อยู่กับรถเกี่ยวทีมงานบางกระแทงใหญ่เหมือนเดิมวันนี้เราก็จะ มาสอนวิธีการขับรถนะครับ ขับรถเกี่ยวนะครับ มา คูโบต้านะครับ มา อันนี้ก็เราจะบอกคร่าวๆภาษาเรานะครับเพราะเราไม่มีงานทำ ก็คร่าวๆครับ อันนี้คือเดินหน้านะครับนี่ครับ เอาไปหน้าอย่างนี้คือจะเดินหน้าแต่ดันกับไหนดังอย่างนี้คือจอด มี นี่ครับ นี่คือหลังนี่คือถอย นี่คือถอยหลัง นี่คือถอยหลังนะครับนี่ครับ นี่คือถอยหลังนะครับ นี่ครับไปดู แล้วนี่จะแล้วนี่คือ คือ ตัวยกหัวเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวพยานนะครับแป๊บนึงครับ โอเค อันนี้หัวเกี่ยวนะครับนี่อันนี้คือยกอันนี้คือวาง แล้ว แล้วขวา คือแล้วโน้มลึกเกี่ยวนี่คือ ตัวปากเกี่ยวครับตัวข้าวอ่ะ อันนี้คือลงนี่คือยกขึ้น นะครับ ครับผม แล้ว นี่ก็มีสามเกียร์อันนี้คือเกียร์เกียร์รองอันนี้เกียร์หลักอันนี้เกียร์รองนะครับ จะไม่อยู่ อะไรวะ นี่เกียร์ low อันนี้คือ H แล้วก็อะไรวะ อันเนี้ยเกียร์อะไรคนเราคิดเองถ้าเราจับได้พอดีพอดีพอดีก็เอาเกียร์นี้พอดีพอดีเลย ถ้าเรากดไหลเราก็จอดเกียร์นี้ครับนี่ครับเบรกเกียร์นี้ไว้ เกียร์ H เราก็จะใช้ในการวิ่งทำงานนะครับ เกียร์ low ก็เอาไปการขึ้นเทรลเลอร์ครับเกียร์ low นี้ อันนี้คือการอันนี้คือตัวเร่งเครื่องนะครับ เร่งเครื่องหน้าปัดนะครับนี่ครับเร่งเครื่องหน้าปัด นะครับเร่งเครื่องหน้าปัด แล้ว ตัวนวดครับ ก่อนจะสับมะเกี่ยวเนี่ย สับ ตรงนั้นเนี่ยขอให้เครื่องเนี่ยจูคน ใช่ไหม เครื่องอะไรขึ้นนั่นน่ะ นี่คือตัวนวด นวดอันนี้คือ คือหัวเกี่ยวเกี่ยว คอไหมครับข้อคอ เราให้ดึงตัวนี้ครับ อันนี้คือ สปริงค่า ครับนี่ครับ คราวนี้ ตอนนี้ก็มา ตรงท่อส่งนี้กันครับ ตรงท่อส่งนี้ นี่นะครับ ตรงตรงนี้ก็ นี่ นี่คือยก ท่อสูงนี่นะ ยกท่อสูง หมุนท่อสูง เดี๋ยวเราจะเอาไว้ข้างล่างก่อนนะครับ แต่ไอตัวเนี้ยนะเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย จะหมุนฝั่งนู้นไม่ได้นะครับ มันเป็นติด ติดนะครับ ครับเนี่ยหมุนมาอย่างนี้ปึ๊บ หมุนมาอย่างนี้ครับนี่ครับตัวหมุน พอตัววางไว้อย่างนี้ปึ๊บ ที่ปล่อยนะครับ ที่ปล่อยอันนี้ครับที่ปล่อยข้าวครับ ที่ปล่อยข้าวออกจากตู้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ที่ปล่อยตู้ครับนี่นะครับ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับ ครับผม ให้ปล่อยข้าวแล้วเครื่องนี้นะครับ ถ้าทำงานเราลิงรอบถึงเท่านี้ครับลิงรอบนี่รอบถึงสีนี้เลย นะครับ แต่เราเลือกแล้วเขาแล้ว คงรู้กันแล้วครับขอบคุณมากครับ ขอจบคลิปเท่านี้ครับ